ครับผมกลับมาอีกรอบนะครับผม รอบนี้ก็อยู่กับผมสเตฟานกับมิสเตอร์สโนแลกนะครับผม
คู่หูคู่ฮาเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับผมอ้าวโหรู้สึกว่าเราจะพากตัวนี้คนนี้ไปแล้วนะผม My RPG
เฮ้ยนี่ดวงสมพงษ์มากเลยนะ
ดวงสมพงษ์ครับผม
ผมเจอเขา3นัดติดแล้วคุณ RPG เนี่ย3นัดติดแล้ว
<laughs> ยังไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
เล่นได้ตลอดครับผม
เพราะว่าตอนนี้เขามากับคุณแอนดี้นะครับขึ้น top มาแล้วนะฮะ
ใช่ครับผม ใช่เมื่อกี้ก็คุณแอนดี้นะผมขึ้นโต๊ะหนึ่งเหมือนกันนะผมเล่นพร้อมกับมาน้ำ
อ๋อนี่แต่คู่ตะกี้ก็คือคุณสนอแหลกภาคไปแล้วนะคุณแอนดี้
มาน้ำไม่เป็นคู่ที่แล้วน่าจะเป็นทาง
เป็นฟูโนวาคุณปู่กับคุณลุงเขามาเจอกันอ๋อคุณแอนดี้
ฟูโนวาใช่ครับ ใช่ผมแต่เมื่อกี้ผมเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างขอบโต๊ะเป็นเด็กกบเป็นเด็กกบ
ขอบโต๊ะ พี่ทำไมไม่ลงกันนี้มีไหมมีสะกิดไปยัง
เออเออ พูดไปแล้วครับผมแต่เขาไม่ได้ยินเขาใส่หูฟัง
อ๋อโอเค ดีฮะไม่งั้นคุณแอนดี้เอา10 บาทน้องไปซื้อโค้กด้านหลังเลย ไล่ไปไม่ต้องมาเกาะเบาะพี่
เออ ผมเด็กกระบอกครับผมชอบมากครับ
ครับ โอ้โหตอนเด็กๆนี่ต้องทำนะ
ใช่ใช่ใช่
เราเนี่ยจะเล่นไม่เล่นเราต้องไปเกาะเบาะก่อน
ใช่ใช่ครับผม
พี่ทำไมไม่ใช้ skill นี้นะ
คือเด็กๆครับเด็กๆหัวเกรียนไงแล้วไปกอบอกก่อน
เกาะเบาะก่อนนะบาง
เริ่มจากเด็กกอบอกแล้วก็มาเล่นการดพอมีตังค์ก็มาเล่นนะผม
ต้องใช้เงินบ้าง
ใช่ครับผม
ครับอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์ยังคอมเมนต์กันมาได้เรื่อยๆนะฮะเราพร้อมตอบอยู่แล้วนะฮะ สามารถมาเล่นกับเราก็ได้หรือว่าอยากจะเล่นกับนักพากย์ก็สามารถพิมพ์โต้ตอบได้เช่นกันครับผม
ครับผม ใช่ครับผมเมื่อกี้ผมประทับใจรอบที่เราพากนะผมมีคนคูณเลขคืนให้เรา
คืนให้ด้วยนะ 6636 แหม
คืนให้ด้วยเออ 635กูตกเลขเลยเขินเลย
ถ้า เราก็อยากจะทักต่อว่า67นะรอเขาตอบเขาไม่ตอบแหม
เออ
กลับมาได้นะกลับมาได้กลับมาคุยกันนะฮะ
ครับผม
ช่วยกันดูช่วยกันอะไรด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
ทอยเต่าแล้วนะฮะวัดผลว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ เต่าก็เล็กซะเหลือเกินนะฮะนักพากย์ไม่รู้อะไรเลยนะเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าใครจะเป็นคนเปิดการแล้วติดจี้ก่อนแล้วกันครับ
เออครับผม ใช่ครับผม คอมเมนต์ติชมได้ครับผมภาพชัดภาพไม่ชัด นักพากย์พากย์มันพากย์เหมือนเรือยาวเรือแจวพูดได้หมดเลยนะผมเราได้หมด
ได้ฮะ อยากไปทางไหนเราทำให้ได้หมดเลยนะฮะ service กันสุดๆนะฮะเพราะว่าวันนี้ยังอยู่ในเพจของ Funny Tournament ด้วย
ครับผมอยากเห็นสเตฟานแก้ผ้ากดมาได้เลยนะผมเม้นมาครับ
นะ ฮะมีคนกดมาแล้วนะฮะอยากดูสนอแหลกแก้มากกว่านะครับผม
<laughs> เดี๋ยวผมไปเอาตุ๊กตามาถอดให้ครับผม
ครับผม
ผมถอดเองอาจจะไม่ดีฮะติดเหลือง
นะฮะจากคลิปเด็กน่ารักนี่เป็นติดเลทกันไปเลย
เออติดเหลืองเลยครับผม
ครับยาวกันไป
ครับเอามาแล้วครับผม
เอาแล้วน่าจะ
อันนี้คืออะไรอ๋อนี่กำลัง test อยู่
test หูฟังกันอยู่นะรอดูนะฮะ
อ๋อ test หูฟังอยู่ครับผมรอโต๊ะหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับผม
เพราะว่าปกติอย่างที่เราบอกนะฮะนักกีฬาหรือว่าการถ่ายทำของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียส
ใช่ครับผมเพราะว่าต้องหนึ่งคือต้องได้ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับผม
นะครับ ครับผม
ไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งได้ยินฝ่ายหนึ่งไม่ได้ยินคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ฮะ เพราะว่าบางทีเด็กมาเกาะเบาะไง
แล้ว ใช่ครับผม
แล้วอาจจะหลุดพูดอะไรออกไปเนี่ยเราก็มีหูฟังเพื่อ protect นักกีฬาด้วยไม่ให้ทั้งสองคนเนี่ย
ถูกต้องครับผม แต่ที่แน่ก่อบอร์ดเนี่ยคือเราแน่นอนนะผมเพราะเรานั่งถือไมค์อยู่ข้างๆเขาเลยครับ
ได้ยิน ใช่ฮะคือถ้ามองตากันปิบๆเนี่ยสามารถส่งซิกบอกกันได้เลย
ใช่ผมแต่ผมเช็คแล้วนะฮะว่าถ้าใส่หูฟังปุ๊บไม่ได้ยินเลยจริงๆใช่ครับผมแล้วก็ทางทีมงานก็
นะ คือครอบเราครอบมันสนิทเลยนะครับ
รักษาความสะอาดมากครับผมว่าใครใส่ปุ๊บเช็ดทันที
ครับ ก็คือ
ดีมากเลยครับผมต้องบอกว่าเราอยู่ในช่วงที่ต้องระวังกัน
ได้ฮะ ใช่อย่างที่บอกฮะเรางานแข่งเนี่ยเรามีมาตรการเด็ดขาดเหมือนกันในการว่านักกีฬาทุกคนต้องตรวจ ATK มาใส่แมสปิดปากแล้วก็ทุกๆโต๊ะการเล่นเนี่ยมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ใช่ครับผมครับผม set up เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวรอดูนะฮะรอสัญญาณจากจัดนิดนึงนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวรอดูกัน
แต่ผมแอบเห็นมือของคุณนันมายนาพีจีแล้วครับผม
มาแล้วนะต้องรอดูว่ามือเขามีไปต่อไหมนะฮะ
ครับแต่ยังพูดไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่หูฟังนะผมขออภัยฮะต้องรอสักครู่หนึ่งฮะ
ครับผม เฮ้ยนี่คุณใส่ใจรายละเอียดนะถือว่าดีนะฮะ
ดีครับผมแน่นอนนะ
นักพากย์อย่างเราต้องดูเรื่องรอบตัวด้วย
ใช่ครับผมเพราะว่าเราต้องแบบพากย์โดยที่ฝั่งตรงข้ามต้องระวังนิดนึง
นะครับผม ได้ครับเปิดมาแล้วนะเป็น
ครับผม
เปิดมาแล้วนะฮะเป็นโคแบท โอเคครับเปิดมาแล้วเป็นโคแบทนะฮะ
อืม
โอ้ตาลอยเลยนะคุณมาย RPG ไม่รู้ไปท่าไหนเลยนะครับ
แล้วผมเหงาเลยฮะ โอเคมีสนามครับผม
ลงเป็น
เรียกอะไรมาคุยด้วยหน่อย เดี๋ยวจะอยู่แล้วเหงาเหงา
<laughs> ลงเป็นสนามเอามาสักตัวหนึ่งฮะติดไม้ติดมือกันไป
โอเค
แล้วก็เป็น Hyper Ball ครับ
ใช่ไฮเปอร์บอลเก่าด้วยนะผมต้องเรียกว่าไฮเปอร์บอลเก่า
หรอ Hyper Ball เก่าอ๋อเพราะว่า Hyper Ball ภาคนี้มันกลับมาแล้ว
ถูกต้องครับผม
แล้วก็สามารถเอาใบที่ rotate ไปแล้วเนี่ยมาเล่นได้เพราะเทคเดียวกัน
ใช่ครับผมถูกต้องครับผมดูเก่าอะดูเก่า ดูเก่าขึ้นสร้างความ
เรียกได้ว่ามาตั้งแต่ยุคแรก
ใช่ครับผมมาได้รุ่นพ่อครับผม
โอ้โห
ภาคเป็นดันยาง
ภาพมันหยัน ใจหายหมดมาพีจีหันมาเอ้ยกูไม่ได้แก่ขนาดนั้น
<laughs> เออ มาแล้วรุ่นพ่อครับผม
ครับ แล้วเหมือนจะเลือกเป็นอาเซอุสครับตั้งตัวมาแล้ว
แล้วก็ เลือกใช้สนามนะครับผมเมื่อกี้น่าจะเป็นไฮเปอร์บอล ใช่ผมรอบนี้ใช้สนามเรียกขึ้นมาครับ
เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะเรียกเป็นตัวอะไรมานะฮะอย่าลืมนะช่องแชทใครเหงาใครอะไรพิมพ์เข้ามาได้นะฮะ
ครับผม
เราพร้อมตอบกันเสมอนะฮะมอนิเตอร์อยู่ตลอดกับทีมงานเกือบ 30,000 กว่าคน
จริงเลยเหรอ
ไม่จริงฮะที่เหลือเดินเล่นในห้างหมดเลยครับผมแล้วก็ชวนเข้ามา
จริงเลยเหรอ อืม ใช่ครับผม จริงๆแล้วทัวร์นาเมนต์เนี้ยผมเสียดายรับได้64ครับผมตอนสมัครมาผมเข้าใจว่าทางร้านนัดการ์ดเนี่ยน่าจะรับเงินมาของประมาณ70,000คนได้ ใช่ผมเนี่ยปิดภายใน64คนภายใน5นาที
ได้ฮะถ้า 70,000 ผมว่าอย่าจัดเมกาเลยฮะไปจัดรัชดาลัยพาเลทเลย
อืม ได้แล้วครับผมแต่พอดีเขาจะตัดคู่เนี่ยแมนยูเจอลิเวอร์พูลไง
นะฮะ อ๋อ
เราก็เลยแบบไม่ได้จัดด้วยกันเออผม
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปต่อนะฮะ
ใช่ครับผมเสียดายมากฮะ
เหมือนจะ turn กลับมาที่คุณแอนดี้แล้วนะฮะ แล้วก็ลง VMAX ด้านหลังมานะฮะ แล้วก็ติดเข็มขัดด้วย
อ้าวใช้คืนครับผม
นะ ใช้มาใช้กลับไม่โกงอยู่แล้ว
ใช้ครับผม ใช้ครับผมใช้ดูเฉยๆครับผมดูทรงแล้วไม่น่ามีอะไร
เช็คก่อน <laughs> เช็คก่อน
ใช้ดูหน่อย
เพราะถ้าเอาไฟฟ้าติดในม้าขาวเนี่ยต้องเช็คแล้วนะ
จะ
เช็ค deck แล้วนะ
เช็ค deck ครับผมขอเช็ค decklist เนี่ยแหละครับผม
ว่าเขา ว่า combo เขาอะไรครับผม
เช็ค decklist แน่นอนครับผมนะเพราะว่าใส่ไฟฟ้าในม้าขาวเนี่ย
แต่น่าจะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ครับผม เติมแน่ๆครับผม
ไปกันต่อตอนนี้ดูเหมือนคุณมาพีจีเนี่ยปัญหามันคือการเปิดโคแบตตัวหน้ามานะครับ
ใช่ครับผมแต่อย่างที่บอกครับก็คือตัวไฟฟ้าเนี่ยมันมีการสลับเยอะ อย่างเมื่อกี้ตอนที่เห็นในเกมรอบที่เราพากกัน
ครับ
มีลูกโป่งมี double จี้สลับถอดจี้สลับปุ๊บเยอะแยะครับผม
อ๋อ ก็จะมีการเอาวิธีการลงแหละสักรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับผมตอนนี้วิธีการตัดไฟที่จะมาคุณมาพีจีจะกลับมาได้คือต้องโวอาเซอุสวีสตาร์ให้ได้
ครับ
แล้วก็ต้องเอาแกะชาร์จปึ๊กแล้วก็เอาเบิลจี้วาง
อ๋อเพราะว่ามันจะครบ 3 จี้พอดี
ครับผมทั้งหมดนั้นฝันล้วนๆฝันล้วน
<laughs> ลองดูฮะเพราะว่า ตอนเราพลาดคู่ที่แล้วคุณมาพีจีมือสั่งได้นะ
ๆถูกจริง
น่ากลัวจริงๆมือสั่งได้จริงๆ
ถูกจริง
ครับ
ผมแล้วก็ deck ไฟฟ้าประมาทนะครับผมเป็นแชมป์ที่ไต้หวันนะฮะ
deck นี้ประมาณนี้เลยใช่ไหม
deck ทรงประมาณนี้ไม่ได้อันนี้ไปนะครับผมแต่ไลจูเป็นแชมป์ที่ไต้หวันนะครับผม
mood and tone ประมาณนี้ ครับต้องบอกว่า deck เนี่ยมันอาจจะโครงคล้ายๆกันแต่ pro player เนี่ยเขาจะมีการ adapt ใช้
ใช่ครับผมเพราะถึงบอกว่าการเล่น
นะครับ
deck มันต้องแบบปรับให้เหมาะคนเล่น
ครับ
ต้องปรับคนเล่นนะผม
ใช่มันก็จะมีแบบบางคนเป็นสาย control บางคน aggro บางคนก้าวร้าวก็แล้วแต่
ใช่ครับผมพวกสายดูวิ่งลุยอย่างเดียวเนี่ยผมก็อาจจะเหมาะกับพวกไฟฟ้าเนี่ยนะ
นะครับ ก็จะมา deck ประมาณนี้แล้วเหมือนจะใช้เป็น V-Star เลยไหมฮะจะพับแล้วพับแล้วครับผม
เพราะ โอเคครับผมต้องได้ double จี้นะผมเราต้องชาร์จอย่างที่บอกครับผมต้องชาร์จได้แล้วต้องกลับให้ได้ด้วยผม condition ค่อนข้างเยอะฮะ
เพราะว่าโคแบทอย่างที่มิสเตอร์สแลกบอกมันยังมีปัญหาอยู
ถูกค่รับผม
ข้างหน้าต้องหาวิธีเอาลงให้ได้
เป็นเกลืออยู่ข้างหน้าครับ
ครับ มองตาเงาๆเลยนะฮะ
ใช่ครับผมค้างคาวผู้ไร้ประโยชน์นะ
มาวัดกันที่ป้านะฮะคิดว่าวัดกันที่ศาสตราจารย์นี่แหละฮะว่าจะเอาลงยังไง
อ่า เอ๊ะเขาหยิบอะไรครับผมวีสตาร์หยิบป้าเหรอครับผมป้ากับเบิลจี้
น่าจะเบิ้ลจี้ฮะกับเทรนเนอร์นี่แหละฮะเพื่อเคลียร์มือด้วยนะครับทีนี้ลองดูว่าจะไปไหนต่อ
โอเคผมเห็น ใบนั้นแล้วครับผม
เดี๋ยวรอดูกันต่อครับว่าจะไปยังไงกัน
เห็นใบนั้นแล้วฮะ อยู่ที่มือขวานะผม
อ้าวแล้วครับ
ครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยครับผมว่าจะมาไหม
นะฮะ แม่อยู่ตรงนั้นเธอเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
ครับผม ได้หนึ่งบทเพลงครับผมรบกวนทาง YouTube Facebook อย่าแบนนะฮะ
อย่าแบนนะ
ครับผมเราไม่ได้ร้องเพลงลิขสิทธิ์นะครับ
เราแค่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
ถ้าเข้าทำนองเนี่ยอย่างอาขยานครับผม
<laughs>
เป็น Hyper Ball ฮะ
มาแล้วครับผมตามสั่งครับผมติดอย่างเดียวฮะ
อ๋อติดดีตอนนี้ condition มาแล้วนะเหลือแค่ว่าจะถอยโคแบทยังไงเท่านั้นเอง
ครบแล้วผม ผ่านครับผมโอ้ปล่อยเกลือเลยครับ
โอ้โห ตายแล้วน่าจะสังเวยแล้วนะรอดู
ครับผมแต่ทางคุณแอนดี้ก็ยังไม่มีอะไรครับผมจริงๆแล้วก็คือมีม้าสองตัวน่ารักน่ารัก
อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้ว deck ม้าเนี่ยคือตอนนี้เรายังไม่เห็นตัว
ถูก
support ของเขา
ถูกครับผม
นะต้องรอดู
เพราะว่าไม่มี เขาเรียกว่าเมสซอน
เมซอนหรือ
สักตัวหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าคุณแอนดี้มีอาชีวุธไหมต้องมาดูกัน
ใช่ครับผมแต่ถ้าเห็นคุณแอนดี้เล่นเป็น
ครับ
engine ของเมสซอนนะไม่ได้เล่นอาซู
ก็คืออย่างที่มิสเตอร์สแลกบอกแหละว่าความเสถียรเนี่ยก็คือแล้วแต่ pro player
ใช่ครับผมแล้วแต่ความถนัดเลย
นะครับ บางคนถนัดเมซอนอย่างเดียวก็อาจจะเร็วกว่าก็ได้นะครับก็แล้วแต่คนกันไป
ถูกครับ
เดี๋ยวรอดูกันไปนะยังไงใครเหงาๆในแชทอย่าลืมนะอย่าลืมเราสองคนนะฮะคอมเมนต์อะไรกันมาก็ได้นะเราพร้อมตอบอยู่แล้วนะผม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมคุยอะไรก็ได้ครับผมฝัดคอมเมนต์ก็ได้เราไม่ว่ากัน
ครับพิมพ์99มาก็ได้ก็ยังดี
ใช่ครับผมขออย่างเดียวอย่าสแปมฮะ
ครับผมอันนี้ห้ามนะฮะใครจะแปมพี่ขออนุญาตบล็อกนะฮะ
อย่าสแปมมา <laughs>
<laughs> มาเป็นแอดมินเลย
ครับผมครับผมกดคลิปนี้ครับดูภาพว่าผิวไม่เอานะครับผม
ครับผม
อืม
ตอนนี้ turn ไม่ยังน่าจะเป็นของคุณแอนดี้อยู่หรือเปล่าฮะ
โอ้ ใช่คุณแอนดี้ อ้าวโหคุณแอนดี้ผ่านน่ะ
เอ้าเหมือนจะกลับเป็น คุณไมค์แล้วนะฮะเพราะว่าน่าจะเอาลงไม่ได้เหมือนกันครับคุณสนแลก
ใช่ครับผมโอ้น่าจะโอ้อยากเห็นหน้าเมสซอนเลยครับผมตอนนี้คุณแอนดี้อยากเห็นหน้ากบน้อยๆอืม
โอ้โหอยู่ในเด็ก อุ่นๆกันไป
ใช่ครับผม แล้วเป็นการ์ดเป็น deck ที่ไม่มีอะไรรีดด้วยนะถ้าไม่ใช้เมสซอนนี่คือเงาๆแล้วนะ
ใช่เอ๊ะ
แล้ว research พวกนี้ก็ใส่กันนิดเดียว
โอ้แต่ว่านี่ถือว่าโชคดีไหมนะเพราะว่าจริงๆไม่แน่ใจว่าบัตรเด็กขี่ม้าขาวตัวนี้มันน่าจะแพ้เหล็กป่ะฮะมิสเตอร์สนแลก
บาเด็กครับแพ้เหล็กใช่ครับผมใช่ครับผม
แพ้เหล็ก เพราะบางคนปกติน้องๆอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นน้ำต้องแพ้ไฟฟ้าหรือเปล่า
ถูกครับผม
นะตัวนี้อาจจะฉีกหน่อย
ครับผมน้ำเนี่ยมีได้แพ้ได้ทั้งในเรื่องของเหล็กนะครับผมแพ้ได้ของไฟฟ้าและของพืช
3ใบเลยเหรอฮะ
เออสามอย่างเลยนะ
อ๋อมีพืชด้วย
เออใช่ครับผมแต่
อ๋อ
หายากครับพืชตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไฟฟ้าครับที่แพ้
ครับผม ใช่เหมือนแพทพืชยังไม่มานะเดี๋ยวรอติดตามกันดู
ใช่ครับผม ใช่ครับผมยังไม่เห็นสีเขียวๆเลยในวันนี้
ครับ
นอกจากเขียวที่คุณสเตฟานเอามาแล้วผมก็ไม่เห็นเลยนะฮะ
ใช่ฮะเขียวนั้นเดี๋ยวคุยหลังไมค์ดีกว่าฮะ
อืม <laughs> เฮ้ย
ตามันจะลอยนิดนึง
มันถูกกฎหมายแล้วเราพูดได้อืม
ครับอ๋อ ไม่น่าวิ่งสู้แดด
วิ่งสู้แดดครับผม
วิ่งสู้แดดวันนี้พากได้ทั้งวันนะตื่นตัวกันตลอด
ใช่ครับผม ที่เห็นคอไม่แห้งทักทีก็ว่าเนี่ยแหละครับผม
ครับผมโอ้โห
อืม
ตอนนี้มาแล้วเหมือนจะน็อกไปแล้วป่ะฮะ ใช้เป็นอาชนุดม็อกไปแล้วนะครับ
เอาชาร์จ เรียบร้อยครับผมคราวนี้คุณแอนดี้เหงาจริงครับผมเกมนี้
โอ้เพราะว่า
อืม
ตอนนี้ต่อให้ตั้งกบเนี่ยก็เหมือนจะเป็นต่ออยู่เพราะว่าน่าจะโดนฝาก damage ไว้เหมือนกันนะสำหรับม้า
ใช่ครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามฝั่งทางคุณไมค์ RPG ไม่มีอะไรจูตอนเซตแรกนะ ใช่ไม่มีอะไรที่จะหวด ทีเดียวดับ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้หวดทีเดียวดับ
โอ้แต่ว่า
อืม
เหมือนเลือกที่จะถอดจี้และคุณแอนดี้ไม่มีตัวเบนซ์ด้วยครับ แล้วก็น็อกอาซิวุธไปแล้วด้วยน่าจะถอดจี้แล้วน็อกไปแล้วด้วยนะครับ
หวดไปแล้ว ใช่ครับผม ใช่ครับผมตอนนี้ก็คือหนึ่งต้องมีลูกโป่ง
ครับ
แล้วก็ต้องเรียกไรจู แล้วก็มาหวดกลับ
ครับ
ครับผมเพราะว่าแก่เพียบเลยครับผม
อ๋อเพราะว่าตั้งไปแล้ว
6 5 35 350ดับอยู่
36ฮะคุณชนแหลก 36 ฮะ
36โอ้ยแม่ 36เยอะ
ออก75 35อีกแล้ว
เออ เฮ้ยโห
อันนี้คือวัดผลนะฮะกลับมาได้นะคุณโชฟ้านะฮะ
เออนี่เราเรียกแขกไงเราเรียกแขกกลับมา
เรียกแขกเรียกแขก เฮ้ยคุณขายงานเก่งนะ
เออผมขายการเก่ง
เรียกแขกกลับมานิดนึง
ขอบคุณครับผม
ครับเรียกขายงานเก่งนิดนึงหุ้ย
อืม
ตามที่คุณสนอแหลกบอกเลยนะฮะเขาเลือกที่จะตั้งไลจูจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะหาทางน็อกให้ได้ใน
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
turn นี้
ถูกต้องครับผมทำไม่ได้นี่ ถ้าทำได้คือจบ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี
จบ
bench แล้วนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ถือว่าเป็นการต่อยอดด้วยว่าถ้าเกิดปล่อยให้เขายืนนานเนี่ยบางทีคุณแอนดี้อาจจะเลือกตีไลจูหรือตี
ครับ ใช่ครับผม
ตัวม้าแล้วพลิกกลับมาได้นะฮะ
ใช่แต่ผมเห็นมือคุณไมค์พีจีนี่พร้อมมากครับผม พร้อมมากๆครับผมพูดเลยฮะ
เอาแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ
ก็เหลือแค่แบบวิชาคณิตศาสตร์ครับผม
ใช่ฮะคำนวณให้ถูกเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับผม อย่า35เหมือนผม
ครับผม อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดติดตามเพจ Funny Tournament ได้ด้วยนะฮะยังไงถ้ามีรายการไลฟ์แบบนี้เนี่ยเรากลับมาแน่นอนนะสำหรับเพจนี้
ใช่ครับผมเมื่อกี้ข่าวแว่วๆแล้วผมเหมือนว่าเดือนหน้าเราก็จะมีงานกันนะฮะ
อ๋อเหมือนจะมีงานด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
ยังไงต้องติดตามให้แน่นเลยนะฮะในเพจ Funny Tournament หรือว่าลุงโคล่านะฮะหรือมิสเตอร์สนแลกก็ติดตามได้นะฮะเรามีประชาสัมพันธ์ตรงนั้นอยู่เหมือนกัน
ถูกครับผม ถูกครับผมแชร์ทุกงานที่ The Stadium แชร์ครับผมผมพูดเลย
ครับผมโอ้โหเรียกว่าพันธมิตร
ไม่ช่วงหลัง ไม่ช่วงหลังที่อยากทำคอนเทนต์เนี่ยใช้แชร์เอา
นึกว่าโดนแฮ็กเพจไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> เนี่ย
นึกว่าโดนแล้วหุ้ยแล้ว
ผม
น็อกได้เลยจริง
จริงไหมเนี่ยโอ้โหจบจริงครับผมโอ้โห
ๆเรียกได้ว่าตามแผนที่คุณสนอแลกวิเคราะห์จริงๆนะครับคือเขาสามารถติดจี้ได้6ใบจริงๆ
จริงครับผมสุดยอดมากครับก็อย่างที่บอกก็คือวิธีเดียวคือต้องอะไรจูหวด
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็โคแบทถอยก็ทำได้จริงครับผม6ไพ่สุดยอด6จี้
เรียกได้ว่าคำนวณเป๊ะแม่นยำมากนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ว่าทำได้จริงๆนะครับสำหรับคุณสนอแลก
ครับผม
ครับ เรียกได้ว่าคู่ที่เราพากแต่ละคู่เนี่ยกล้องกลับมาแล้วฮะ
เฮ้ยโหเข้ม
กล้องกลับมาแล้วกล้องกลับมาเป็นเรา
เข้มเข้มผมเห็นหน้าหล่อๆของเราอีกรอบหนึ่งครับผม
โอ้เรียกว่าตกใจขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะและต้องบอกว่าหวยออกที่กู2คนเสมอเลยนะฮะสำหรับแมตช์จบไวแบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะฮะพอแมตช์จบไวแบบนี้ก็มานั่งคุยกันนิดนึง
ใช่ครับผม
นะฮะเกมที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าตั้งเกมได้ครับคุณสนอแลกคิดว่าสูสีไหมสูสี
ครับ สูสีแน่นอนครับผมมาข่าวเป็น meta อยู่แล้วครับผมส่วนไลจูก็
ครับ
ประวัติเยอะนะครับผมประวัติการเป็นแชมป์แล้วก็เลข้อเสียของไลจูมีเรื่องเดียวครับเรื่องมันน้อยไป แต่ก็สำหรับวีก็
เพราะว่า ตัว V เป็นตัว V ด้วย
ใช่ครับผมเป็นโอวีด้วยถูกต้องครับผม
อ๋อต้องบอกว่าจริงๆถ้าคุณแอนดี้เนี่ยมือไม่บิกเนี่ยบางทีอาจจะไปต่อได้จริงๆก็ได้แล้วก็
ถูกใช่ครับผม
ตัวรูปเกมเนี่ยขนาดว่ามือบิกนะยังสามารถเก็บไพ่หรือทำอะไรต่อได้ด้วยนะ
ใช่ครับผมอาเซอุสมีร้องเมื่อกี้ครับผมเสียดายที่ว่าทางฝั่งนู้นไลจูเก็บปื้บ6ใบ
ตาม concept combo ไป
เรียบร้อย ใช่ครับผมเพราะไลจูนี่ดุจริงๆ
นะครับ ใช่ฮะแล้ว
ครับผม
เท่าที่ดูเนี่ยจริงๆ top เนี่ยคุณ My RPG เนี่ยพาไลจูขึ้นมานะอยู่ใน top tier นะครับเดี๋ยวต้องรอดู
ใช่ครับผม แต่ผมอาจจะจบแล้วอาจจะไม่เห็นเป็น meta ที่เป็นมิวก็ได้อาจจะเห็น meta ที่เป็น มาน้ำแข็ง
เอาเป็นม้าน้ำแข็งเป็นไลจู
หรือจะเห็นเป็นไลจู ใช่ครับผม
ต้องบอกว่าเนี่ยคือการแข่งขันจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณแค่อาจจะคิดว่ามิวเสถียรแล้ว
ถูกครับ
พอมาเจอเอา meta อย่างที่มิสเตอร์โซลาแลกบอกเนี่ยมันตั้งตัวกันไม่ทัน
ถูกครับผม
แล้วคุณอาจจะไม่ได้ฝึกฝนใน part นี้มาแล้วก็เจอ surprise shot แบบนี้ก็ได้
ใช่ครับผมยังเจอยังเดี๋ยวเราจะเห็นอีกครับผมเมื่อกี้ผมเห็นเบื้องหลังเนี่ย มีนอกจากมีสตอแล้วมีอาซิอุสล้วนมี
ครับ
อีกหลาย deck แล้วผมค่อนข้างการันตีว่าซ้ำกันไม่เกิน5 ครับผม
ไม่เกิน 5เพราะนั้นยิง
ในโต๊ะ top ๆเลยนะ
ในโต๊ะ top tier ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝากทุกคนติดตามเหมือนเดิมเพราะว่าในรอบถัดไปเนี่ยมันจะรอบ8ทีม8คนแล้ว
ถูกครับ รอบ8 ครับผม
ใช่ฮะรอบ 8คนแล้ว
เราก็จะได้เห็น1ใน8สุดยอดครับผม
ใช่ฮะต้องรอดูกันไป
ครับผม1ใน8เซียนนะผมขึ้นจอหล่อๆผมจะได้เห็น
1 ใน 8เซียนตอนนี้8เซียนยังไม่มาดู2เซียนนี้ก่อน
ถูกครับผม
ดู2เซียนนี้ก่อน
เราเซียนโปเกมอนนะครับไม่ได้เซียนอื่น
ยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเงี้ยพักเบรกไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ